โซนเท่ากับรวย นอกโซนคือกลางทาง มีโอกาสทำกำไรแค่ 50-50 น้องสาวอิงนะคะ น้องอีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นนักเทรดกองทุนนะคะ 1 วันทำกำไรได้มากเทียบเท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนเช่นกันนะคะ อันนี้คือน้องสาวอิงนะคะ เป็นเภสัชกรอยู่ที่องค์การยานะคะ เขาบอกว่าพี่อิงอีรู้แล้วว่าทำไมอีถึงเทรดแบบได้ได้เสียเสีย เพราะอีเทรดนอกโซนด้วย แล้วก็เทรดในโซนด้วย บางทีเนี่ยอีกลับมาดูออเดอร์ตัวเองอีถึงรู้ว่าจุดที่อีเทรดนอกโซนนะคะ มันแพ้ซะส่วนใหญ่ แต่เทรดในโซนยังไงก็ฟ้าฟ้ามากฟ้าน้อยฟ้าแน่นอนนะคะ ยังไงเราก็รวย น้องสายตั้ง mindset ว่ากลางทางเท่ากับจนในโซนเท่ากับรวยแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นทุกครั้งเวลาเขากดออเดอร์แล้วเขากดออเดอร์กลางโซน เขาจะรู้ลึกในใจตัวเองเลยว่า อุ๊ย แบบนี้คือเตรียมตัวจนแน่ แต่ถ้าเขากดในโซนเขารู้เลยว่าแบบนี้เขาเตรียมตัวรวยค่ะ น้องอีก้ากดออเดอร์ ดังนั้นก่อนหน้านี้อ่านกราฟเป็นนะอ่านได้อะเทรดทุกจุดเลยอะกลางทางก็เทรด นอกโซนก็เทรดค่ะ แล้วมันก็จะได้ได้เสียเสียจนสุดท้าย พอเทรดแค่ในโซน สอบกองทุนอีสอบมาเยอะแล้วนะ พอรู้จุดนี้ปุ๊บอะค่ะ สอบกองทุนผ่านภายใน 4 วันค่ะ ตั้งแต่วันนั้นอะวันที่ get อะค่ะทำกำไรได้เกินเงินเดือนแบบทุกวันมาแบบหลายวันติดคือเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วอะค่ะ เขาคิดเลยว่าพี่อิงอีอะรู้เลยว่ากลางทางเท่ากับจน ในโซนเท่ากับรวยค่ะ